กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเพราะผมดรีม Dream channel นะครับก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกมวิ่ง หรือว่าเกม Temple Run EP ที่ 2 นะครับไม่ใช่ EP ที่ 2 ครับ EP ที่ 3 นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่นเกมวิ่งนะครับ Temple Run EP ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับก็ โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ อย่ามาว่ากันนะครับดูคลิปนี้เพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบอภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่ากราบขอโทษในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ โอเค ไปดูเลยครับ เริ่มเลย เลี้ยวขวาครับ นี่ครับเลี้ยวขวาไปเลยครับฟืบ กระโดดครับกระโดดครับ ผิดพลาดเลยนะครับ ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพ ก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อความสนุก เท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีเสียงรบกวน นะครับ หรือว่าเสียงภายนอกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ นี่ครับกระโดดวิ่งครับ ไม่ถึงนะครับ เอาตกน้ำเลยนะครับ ผมซื้อตัวละครใหม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับตัวอ้วนดำนี่ครับ ตัวอ้วนสีดำๆนะครับ ใช้เลยครับ เริ่มเกมเลยครับ ตัวอ้วนดำครับ ตกน้ำเลยนะครับ เก็บเหรียญนะครับ ทางนี้นะครับ ตกน้ำเลยนะครับ วิ่งใหม่อีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ และชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ โอเค นะครับ ตกน้ำเลยนะครับ อีกแล้วนะครับ ตกเลยนะครับ ตกเหวลึกสุดสยองนะครับ สุดสยอง เลยนะครับ นี่กระโดดนะครับกระโดด เลี้ยวซ้ายครับอุ้ยชนต้นไม้เลยครับ ก็นี่ครับมันมีเกมนี้มีหลายภาคภาคหนึ่งภาคสองก็มีนะครับ มีหลายภาคเลยนะครับผมเล่นภาคหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ตกน้ำเล่นนะครับ ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับมันเล่นยากมากนะครับ กระโดดครับกระโดด เลี้ยวขวานะครับ กระโดดชึบ กระโดดทีนึงครับ เกือบชนเลยนะครับ เหยียบตังให้เยอะที่สุดนะครับ ตรงน้ำเลยนะครับ จระเข้กินเลยครับ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เส้นชัยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเสียงรบกวนนะครับ ว่าเดี๋ยวแถวนี้คนเด็กเยอะนะครับ ก็ตกน้ำอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ว่ามันต้องใช้ความไหวพริบ ความสังเกตและว่องไวนะครับ ตายเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการซื้อ skin ต่างๆที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ ซื้อ skin นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ตัวละครต่างๆนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ เยอะมากครับ แต่ตัวละครนี้นะครับ แพงทั้งนั้นนะครับ แพงทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแข่งอีกสักรอบหนึ่งนะครับ กระโดดนะครับ กระโดด เอาชนต้นไม้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็มีไม่มากนักนะครับ เพราะว่าผมตายบ่อยมากนะครับ เขาว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากเลยนะครับ ต้องใช้สมาธิมากนะครับ เกมนี้ต้องใช้สมาธิในการเล่น สังเกต แล้วก็มีการไหวพริบนะครับ ว่าด่านนี้มีอะไรบ้าง กระโดดอย่างไรนะครับ ต้องมีความไหวพริบด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ และก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัย หรือว่าขอโทษใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ดูคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ดินดีม Channel ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ